สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับพาพี่น้องที่เคารพเรามาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ที่เรียกว่าพิมพ์ลุงพุฒนะครับความจริงก็คือเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ซึ่งพิมพ์นี้เอกลักษณ์ของท่านก็คือ จะมีความเพรียวความเรียวนะครับหรือว่าความ ค่อนข้างที่จะชะลูดเล็กบอบบางนะครับพูดง่ายๆก็คือเส้นซุ้มก็จะไม่ค่อย หนาเหมือนอย่างพิมพ์อื่นนะครับองค์พระท่านก็จะ ค่อนข้างที่จะชะลูดนะครับบางนะครับ มีเอกลักษณ์ต่างๆมากมายนะครับอันนี้ดูภาพรวมก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยลงลึกในรายละเอียดในแต่ละส่วนละส่วนไปเพื่อให้พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เป็นการแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องครับ นี่ครับภาพรวมองค์นี้นะครับก็จะเป็นองค์ที่ แตกลายงานะครับ เล็กๆนะครับแล้วก็มีลักษณะของคราบรักติดอยู่นะครับพิมพ์ทรงคมชัดเล็กเนื้อหนึกนุ่มนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะพี่น้องครับ ลักษณะของข้างก็เป็นข้างที่สมบูรณ์แบบนะครับมีการปริแยกที่สวยงามเหลือเกินนะพี่น้อง ด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับแต่ในความเรียบนั้นมันก็ไม่ได้เรียบเสมอไปนะพี่น้องครับมันก็มีถ้าเราขยายหรือลงกล้องมันก็จะมี สิ่งต่างๆมากมายทั้งรูทั้งลานการปริการแยกทั้งการหดการเหี่ยวอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราจะลงในรายละเอียดกันเป็นตอนๆไปนะพี่น้อง นี่ครับนี่ข้างเห็นไหมครับการปริการแยกเนื้อนั้นสวยมากนะครับ นี่ครับปริแยกส่วนใหญ่ก็จะชิดด้านหน้าแบบนี้แหละครับเป็นเอกลักษณ์ของการ ปริการแยกของวัดระฆังนะครับ ภาพรวมถือว่าสวยเนาะพี่น้ององค์นี้ เรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นะครับ บล็อกแม่พิมพ์แบบนี้ก็จะคล้ายคลึงกับพิมพ์ดังนะครับในอดีตจนถึงปัจจุบันก็คือพิมพ์ลุงพุฒนั่นเองครับผม